ตนแรงวันสุขทุกทวันสุขล่างห้องล่างระเบียง เนี่ยน้องห้องนี้เนาะสะอาดสะอ้านกวาดจนสะอาดแล้วบัดน,นี้นะ anh mờ băng đung hàn học bài hên nhằng như thông mình em anh đáp đồ hên nhằng tóc

<g ül> อืมอมหอบเลยแหละบะนี้นะ สาดแล้วก็เป็นตาในอายู่ล้างทุกๆอาทิตย์กวาดทุกๆมือผู้ใดคาดกับจดซื่อไว้เวลาให้คะแนนเข้ากับบได้จุคาดทัน